สวัสดีครับผมวันนี้เรามารีวิวท่อนะครับ ที่เพิ่งใส่มาเมื่อวานในแมปเลย นะครับผม <coughs> เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวบอกเลยดีกว่ามันคือท่อตัวไหนอะไรยังไงนะครับ ตัวปลายท่อนี่เป็นของ Comet นะครับ รุ่น FS2SS นะครับ เป็น body เป็น body เป็นสแตนเลส สีเหมือนไทเทเนียมนะฮะ ตัวนี้เฉพาะปลายอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ แล้วก็ คอท่อนี่สั่งมาจากร้าน SJ Shop นะครับผม ตอนนี้ผมสั่งจากศูนย์เลยนะ จากศูนย์ Comet นะครับ ไม่ได้สั่งผ่านร้านนะครับ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยว สตาร์ทให้ฟังเลยดีกว่า เดี๋ยวขั้นแรกเราใส่จุกลดเสียงก่อนนะ นะครับ ได้ยินเสียงไหม เสียงก็ ไม่ดังมากนะ ลองเบิ้ลดู ก็ค่อนข้างลั่นนะครับ เดี๋ยวถอดจุกดู รู้เลยลั่นแน่นอนถอดจุก ครับ เสียงคนละเรื่องเลยนะ ถอดจุกนี่แบบ ไอ้เหี้ยมึงเหมือนสองสูบมากอะครับ ฟังเสียงนะ เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟัง ครับ เสียงหนักมาก สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็สามารถ หาซื้อได้ที่ศูนย์เลย หรือทาง dealer ก็ได้นะครับ เพราะว่า ของดีราคาไม่แพงมากนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญไม่ก๊อปด้วย เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างล่างให้นะครับว่าตัวไหนราคาเท่าไหร่ สั่งที่ไหนบ้างนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับผมขอบคุณครับ